สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Elypse นะครับตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าน่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมทิ้งเอาไว้เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยโอ้โห บุกตะลุยกันแบบ มันมากแล้วกว่าจะแบบ หลุดพ้นจากเงาดำที่แบบมันไล่ตามเรามาเนี่ยก็ถือว่านานเหมือนกันเดี๋ยวรู้ต่อว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเข้าใกล้ถึงประตูที่ว่านั้นหรือยังซึ่งประตูที่ว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นตรงที่เป็น ไอ้วงกลมตรงสีดำปะดำแดงปะไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสักทีแต่ต้องบอกทุกคนนิดนึงนะว่า part ที่แล้วเนี่ยที่ขิดบ่อยๆเนี่ยอยากทุกคนให้ลองเล่นดูบอกเลยนะว่าแบบเฮ้ยมันดูเหมือนง่ายนะแต่พอเล่นจริงว่า ฝีมือเราอาจจะอ่อนเองก็ได้มั้งลองดูมันอาจจะแบบง่ายง่ายจริงๆนะแต่เราตายนี่ตายบ่อยๆจริงๆอุ๊ยมีประตู ตรงนี้อุ๊ยยา มีของด้วยมีอะไรเอ่ยไหนดูซิฮัลโหลนี่ไงเฮ้ยนี่น้อยเนี่ยยังไงดีฮะอย่านะ ข้าขอเก็บก่อนอย่างนั้นแหละ เก็บแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยโหมังกร อุ้ยเราว่านะยิงมังกรก่อน จบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว ยิงมังกรแต่ตัวอื่นก็ใช่ว่าจะ ง่ายถ้าเกิดว่าเราบริหารพลังไม่ดีแล้วก็อันนี้ เฮ้ยนี่แน่ ว้าอ้าว โดนสองชั้นที่เดียวไปเลยเหรอนี่ได้มาแล้วเวทมนต์ ได้มา4จุดก็ถือว่ายังดีนะ แต่ว่า เฮ้ยนี่แน่ ส่วนด้านนี้ เฮ้ยนี่แน่ยังไงดีโอเค ตรงด้านบนเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นกลมๆใช่ไหม มันคืออะไรไม่แน่ใจ เรามาตรงนี้ก่อนละกันอุ้ย เฮ้ยนี่แน่ยิงพลังแน่ไม่โดนหรอก ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่แน่ อันนี้มีอะไรไหม ชืบ นี่คือค่อยๆเดินนะเพราะอะไรป่ะไม่รู้มันมืดมาก แล้วอันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจ เฮ้ยชึบ ว้าว ได้แล้วนะเดี๋ยวซิว่าได้อะไรมาเฮ้ยเจ้าวิญญาณตัวนี้อีกแล้วเหรอ มันคืออะไรกัน อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีดวงตาอะไรอ่ะเหมือนปีศาจเลยอ้าวอ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เงื้อมือแห่งเงามืดเป็นพลังที่รวมกับวิญญาณของเจ้าเจ้าสามารถปลดปล่อยพลังอะไรบางอย่างที่ปีนขึ้นไปได้สูงต่อไปเฟ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันรู้สึกประหลาดแล้วก็วิงเวียนหัวมากเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันเองฉันก็รู้สึกเหมือนแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมโอ้ เธอทำให้ฉันกลัวเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่าเธอจะถูกครอบงำหรืออะไรที่แย่กว่านั้นเรียกมาจากที่นี่ก็เถอะ ดูเหมือนว่าพลังของเจ้ารูตัวนี้เนี่ยไม่ปกติแล้วใช่ ไม่ปกติ เป็นพลังเวทที่แบบ อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ อย่าเรียกว่าไม่ปกติ อันนี้มันพลังสุดยอดมากนี่ไงไอ้ที่ตอนแรกกลมๆอ่ะจับไม่ได้ตอนนี้จับได้แล้วเอ้ย โอเค ทีนี้เอ้ย ยังไงดี โอเคได้มาแล้วเอาละโอ้โอ ลงมาด้านล่างนี้นิดนึง แล้วก็จากนั้นอุ้ย ลืมไป นี่เซฟก่อนโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ้ยได้พลังใหม่มาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ายังไงต่อคือเค นี่ไงแวบ ขอไถลงมาก่อนละกัน ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจจริงๆโอเค เฮ้ยเอาละ ไปเรื่อยๆโอเค ทีนี้ ขากลับมันก็ยากอยู่แล้วนะเอาละเรากลับมาที่เดิมแล้วเพราะฉะนั้น มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราต้องไปเช็คกันนิดนึงว่า มันมีไหมใช่ไหม ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ข้างนอกนี้ไม่น่ามีมั้ง อ๋อนู่นด้านบนเห็นอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคจากนั้น โอเควิ นี่ ด้านบนนี้มีอะไรไหม ปึ๊บ โอเคยิงเอ๊ะอ๋อมันกลับมาทางเดิมปะเนี่ย ใช่ทางเดิมเหลือแค่ตรงนี้เนี่ยเรามาดูกันซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้างอ๋อ เฮ้ย โอเคไปแล้วโอเค จากนั้น เราต้องหา ประตูที่มีคริสตัลเหรอเดี๋ยวต้องหาดูก่อนมันอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้อุ้ยมีอะไรเนี่ย โอ้โห นี่เนี่ยยิงเข้าไปเฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย นี่ ตรงนี้ วิ มันมีเพื่อนเราอีกตัวหนึ่งมาด้วยนี่เนี่ยยิงเข้าไป ยิงไม่โดนเหรอนี่ ยังไงดีครับนี่นี่แน่ เอ้ย เอาละอุ้ยโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาละ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่น่ามี ไม่น่ามีแล้วขอถ่ายลงซิ อ๋อไม่มีจริงด้วย ถ้าไม่มีเอ๊ะเดี๋ยว อ๋อ มันอยู่ตรงนี้หรอ โถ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  มันก็อยู่ใกล้ๆหรือจริงๆ part ที่แล้วเราก็รู้หรือว่าไม่ได้ดูไม่มั่นใจแต่ อะไรเนี่ย อะไรอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาแต่ไกลเลยยังไงดีเฮ้ย หลบอยู่ได้อุ้ย เอาละดูจังหวะดีๆว่าเอ้ยอย่างนั้นแหละโอ้โห มันมาเร็วเกินแล้วเร็วไป เร็วไปพี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อมีคนทำพิธีเหมือนเป็นคริสตัลป่ะแล้วเป็นคนตรงนี้เป็นเหมือนประตู แล้วจู่ๆก็มีดวงตาปรากฏแล้วก็มีคนแบบสวดภาวนา จากนั้นเหมือนมีใครกำลังทำอะไรบางอย่างเป็นผู้นำป่ะแล้วบอกว่านี่คือคนแล้วเขาบอกว่า เดานะ น่าจะส่งมอบคนที่แบบจะต้องเสียสละหรือเปล่า ไม่แน่ใจ Surface หรือว่าพื้นผิว ว้าวพลังใหม่นี่สุดยอดมากเลยและด้วยสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไปถึงประตูมิติได้ทันเวลาและในที่สุดพวกเราก็อยู่บนพื้นผิวพิภพแล้ว แน่นอนตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมาที่เกาะ ซึ่งจะต้องไปที่เกาะที่มันมีประตูมิตินั้นอยู่ แน่นอนว่าฉันกำลังจะบอกอยู่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พวกเราทำมานั้นมันจะประสบความสำเร็จแน่นอน และตอนนี้เนี่ยนายเริ่มมีศรัทธาหรือยังล่ะนิส แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ถึงจุดเป้าหมายตรงนั้นแต่ยังก็ตามฉันก็เชื่อใจเธออยู่นะเฟย์ว่าเราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกันโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าโดยที่ ตอนนี้มีอะไรไหมนะอ่ะเราตั้งแคมป์กันนิดนึงละกัน เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกสักนิดนึง ตรงนี้อุ๊ย มีอะไรหรือเปล่านะ เมื่อกี้ตอนแรกมันเกือบจะกดไม่ติดปะ มือลื่นไงนี่อ่าฮะ อุ๊ยอุ๊ยแน่แน่แน่นี่เน่ เอาละขออนุญาต ปีนขึ้นไปเฮ้ยไม่มีเลยเหรอ My God ตรงไหนดีอ๋อตรงนี้ก่อนละกันนี่นี่ เฮ้ย นี่ เอาละเข้าไปข้างในนี่นิดนึง มีเจ้าตัวยิงมาเหรอเฮ้ยบางทีก็รำคาญไอตัวนี้เหมือนกันนะ ไอตัวที่แบบยิงไปยิงมาเพราะว่าเราเองอ่ะมันก็สามารถกำจัดได้ไหมเห็นปะ มันกลับขึ้นมาอีกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เฮ้ยนี่เนี่ย ให้มันหมุนไปเรื่อยก่อนนี่จากนั้นเอาละจุดนี้เราก็ขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงช่วย เฮ้ย โอเค อันนี้ให้เราแน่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 มังกรมาอีกแล้ว มันให้เรา ไปที่ไหนไม่แน่ใจ มาตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้มีอะไรเอ่ยเฮ้ยมีคริสตัลอ๋อ I see แล้วก็ยิงลงมา จากนั้น เฮ้ย โอ้โห มังกร มังกร ไม่เน่พุ่งชนมาซะเลยนี่ แล้วก็ขออนุญาตมาตรงนี้นิดนึง ถือว่าเป็นการ save ปลอดภัยก่อน เอาละ เรามาตรงนี้นิดนึง โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ต้องหาคริสตัล2จุดทุกคน ตอนนี้เราได้มา1เพราะฉะนั้นอีก1จุดเนี่ยไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราค่อยๆหาไปเรื่อยๆก่อนละกัน ถ้ามาตรงนี้ล่ะ นี่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย จากนั้น อุ๊ย โอเค ไม่โดน อัดใหม่รอบนึง เอาละนะ ชืบ แล้วก็จากนั้น นี่เน่ เราขออนุญาตลงมาด้านล่างนิดนึง เอาละ โอ้โห คุณพี่โหดไปแล้วล่ะ นั่นไง เอาละ โอเค มาตรงนี้นิดนึง รอจังหวะมาหน่อย จากนั้นไป โก นี่เจอแล้ว แต่เมื่อกี้เห็นจุดวิญญาณสีเขียว ไม่มั่นใจไปตรงไหน มันสามารถกลับมาได้ไหม ได้แหละ ถ้าเกิดเราเซฟไปแล้วนะ นี่ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เผื่อมันจะมีทาง อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เห็นปะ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  ตรงนี้ อย่างนั้นแหละ นี่ไง แล้วก็เก็บมาได้แล้ว โอเค เรียบร้อยปะไปต่อเลยดีกว่า คุณขอทานครับ ผมมาแล้ว ฉันมาแล้ว เฮ้ย นายอยู่นี่ ฉันมีคำถามอะไรอยากที่ถามนายนิดนึงอ่ะ นายสามารถต้านทานแรงพลังงานของอบิสได้อย่างไร อ้าว แน่นอนว่าพวกเจ้าเนี่ยคงได้เห็นมาแล้วสินะในวิหารนั่น แน่นอนว่าเจ้าอาจจะได้พบกับคนที่คุ้นเคยเก่าๆก่อนหน้านั้น แต่ว่า คุณรู้จักเจ้าสิ่งมีชีวิตอันมืดมิดนั่นใช่ไหม ฉันกำลังคิดว่า ฉันก็เลยว่าพวกเราสามารถดูดกลืนมันได้ ฉันรู้สึกแข็งแกร่งกว่าเดิม แต่ว่ามีอะไรบางอย่างมีเปลี่ยนแปลงในตัวฉันด้วย โอ้ อันนั้นมันเป็นพิธีกรรมต้องห้ามนะ เจ้าหนู ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีเหตุการณ์ที่ฉันเนี่ยได้จับตามองกับผู้คนของฉัน และเหตุการณ์นั้นก็ได้เกิดขึ้นมาแล้ว พิธีกรรมอัน ต้องห้ามงั้นเหรอ ผู้คนของพวกเจ้างั้นเหรอ คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ แน่นอนว่าฉันเองจะต้องศึกษาตำราโบราณนิดนึงนะ เพื่อจะให้กระบวนการนี้มาทำต่อไปได้เนี่ย ฉันเองอ่ะจะต้องใช้เวลา อะไรบางอย่างในการค้นหาแต่ชั่วโมงนั้นมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ในขณะเดียวกันเองเนี่ย ถ้าเกิดมีเสียงเรียกร้องวิญญาณเอ็กโคตรงนั้นมา เจ้าสามารถมาส่งมอบให้กับข้าก็ได้นะ แต่ตอนนี้ฉันเองก็ต้องเก็บไป up skill ก่อนละกันปะ เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกนิดนึง โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว มาตรงนี้ เฮ้ย โอเค อุ้ยอ่ะโอ้โหอุ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว save ก่อนเฮ้ยตรงนั้น เป็นเกาะ ใช่หรือเปล่า เกาะลอยฟ้า ใน Abyss งั้นเหรอ รีเกาะนั้นสินิส มัน มหัศจรรย์มากมันเป็นเมืองโบราณหรือเปล่า ดูคล้ายๆกับวิหารที่พวกเราเพิ่งผ่านมานะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ที่มันจะปรากฏใน Abyss เลยเป็นแบบเมืองทั่วๆไปหรือเปล่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถานที่อย่างนั้นนะ สถานที่นั้นเต็มไปด้วยผู้คนหรือเปล่า แต่นั่นมัน เดี๋ยวเฟยเห็นอะไรเหรอ อุ้ยมีแสงเลเซอร์ยิงมาอ้าว อุ้ย เฮ้ย ใครยิงเลเซอร์มาน่ะระวังนี่นะเศษเกาะนั้นมันกำลังจะมาได้เวลาที่ต้องไปแล้วยังไงดีเอาไปก่อนแล้วกันโอ้โหเป็น meteor เลยเหรอตายแล้ว เฮ้ยหลบด้านล่างก่อนโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะเอาละดูดกลืนพลังนิดนึง ขึ้นไป ด้านบนด้านบนใช่ไหมโอเคไปเรื่อยๆก่อนเอ้ย อียาเฮ้ยโอ้โห เอาละเอ้ย ยังไงดีครับ ได้โยได้อยู่ที่แปลว่าได้นะนั่งไงดี เอาละ ขึ้นมาด้านบน ถามว่าม่วงนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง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 โอ้ เฮ้ยนี่นะอ่ะโอ้เกือบไปแล้ว ยังไง ดูดพลังอีกนิดนึง เฮ้ย อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่านะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปตรงไหนดีด้านล่างกัน อะละเอ้ยนี่แน่อุ้ยอ้าวพลังหมด เติมก่อน ทีนี้ ขึ้นมาด้านบนโอ้โอ้ยตายแล้ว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  ยังไงดี สู้ชีวิตมากอุ้ยโห ไอ้ยาไปแล้วเอ้ย เอาล่ะ เฮ้ยเกือบไปแล้วพวกเราเกือบล่วงไปแล้ว แล้วสงสัยเหลือเกินว่าใครยิงแสงทำลายล้างตรงนั้นมา โฟกัสในสิ่งที่เราโฟกัสตอนนี้เราใกล้ถึงเป้าหมายแล้วพวกเราทำได้อยู่แล้วแน่นอนพวกเราจะปกติดี พวกเราเชื่อมั่นซึ่งกันและกันและอย่างที่เธอรู้แหละว่าฉันก็เชื่อมั่นในตัวเธอเหมือนกันเพราะฉะนั้น อย่าได้ทำภารกิจพลาดเด็ดขาดเราต้องมุ่งหน้าไปกันต่อ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงมา ยิงตุ้มเดียวหายไปเลย แต่ตอนนี้นี่เน่ เอาละเน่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 มียิงมาด้วย มีให้ไปทางขวาก่อนไหม ไปตรงนี้ก่อนละกันยิงโอเค แล้วก็ grab ขึ้นมาเฮ้ย น่ากลัวกว่า jump scare ก็อีพวกนี้เนี่ยแหละนี่แน่นี่ มัน jump scare แบบ ขึ้นไปที ไม่รู้ไงมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมมันก็จะเราว่าเราไม่ควรจะพูดมากนะไม่งั้นนี่คือแบบ ขิดเลยเนี่ย ทีนี้ไปตรงนี้เนาะ เฮ้ยอุ้ยเรียบร้อย เอาละ มาตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่าให้ตามแสงตะเกียงมาจำได้ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าตะเกียงเนี่ยจะเป็นตัวบอกเราว่าถ้าหลงให้ตามตะเกียงมา เอาละโอเคดึง ลงมาข้างล่างก่อนดีกว่ามั้ง นี่เรียบร้อยโอเค หลบเจ้าตัวนี้ก่อน มาตรงนี้หน่อยจากนั้น ไปแล้วไม่ถึงล่วงเลยไหมล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปด้านบนต่อเพราะเนื่องจากว่า ด้านบนนี้เราเห็นอะไรบางอย่างจากนั้น ถึงหรือเปล่าไม่ถึง ก็ถึงแหละนี่อะถ้าทำให้มันถึงอะนะ ต่อมา ไปตรงไหนตอบไหม ตรงนี้ดีไหม โอเค นี่แน่ ตรงนี้ ปึ๊บ ไม่น่ามีแล้วปะ ไม่น่ามีแล้วมั้งเดี๋ยวเราไปหาทางอื่นต่อ แล้วถ้าไปทางนี้ มีอะไรไหม อ๋อโอ้ย อ่ะฮะอ๋อตรงนี้พอดีเลย โอเค โอ้ ดีนะว่ามีคริสตัล2อันถ้าเกิดมี3อันนี่คือแบบ นึกไม่ออกว่าไปทางไหนใช่ไหม โอ้ ตรงนี้ ไหนดูซิ เฮ้ย มังกรอุ้ย เราไปตรงไหนต่อดีเฮ้ยโอ้โห เพื่อนเก่าเรานี่เองนี่เน่ยังไงดีครับ ด้านบน ไม่น่ามีมั้งหรือเปล่า ไม่มีเลย พอขึ้นไปด้านบนเท่าไหร่คุณก็จะไม่เจออะไรนอกจากความว่างเปล่าแต่ว่า มันให้เก็บอันนี้ไว้ทำอะไร ไม่แน่ใจ โอ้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 วิเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่อ๋อ รู้แล้ว มันให้เก็บเพราะว่าประตูที่ใช้อ่ะมันต้องใช้พลังสีแดงตรงนี้ไปรวบรวมพลังมาก่อน ไอ้เจ้าเข็มเนี่ยเดี๋ยวก่อนปวดนะเราเนี่ย จากนั้นมาถึงไหม เฮ้ยไม่ถึงแฮะ ถ้าไม่ถึงเราก็ตรงนี้ไง วิ เฮ้ย โอเค เอา โอ้ เดี๋ยวนะ ฮะ แกมีอันนี้อีกเหรอ โอ้โหต้องไวมากเลยนะ โอเค ละนี่ตรงนี้เจอเจ้าเข็มขาวไปนี่คือแบบ ชีวิตนี่คือแบบอยากจะร้องไห้ทุกรอบเลย อันนี้ เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ยโอ้ ว้าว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  เฮ้ย เรียบร้อยอะตั้งแคมป์อะไรพักผ่อนก่อนละกันนะคือถามว่าเล่นไปเล่นมาแล้วหัวร้อนไหมก็ต้องอดทนอะเล่นมาถึงขนาดนี้แล้วมาเรามาดูกันซิว่าตรงนี้จะมีอะไรไหมเฮ้ย อะไรเนี่ย ยากไหม อย่ายากนะขอร้อง บอกเลย ไอ้ยากเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ ดูซิดูซิดูซิ อุ้ยอุ้ยโห เล็งมังกรก่อนละกัน โอเคไอตัวเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะเล็งไม่ได้ อ่าฮะนี่แน่จากนั้นลงมาด้านล่างนิดนึงตัวนี้มันก็จะยิงไปมาได้ ดังนั้น อุ้ย โอเค วิ่งเหรอวิ่งเหรอ เล็งหน่อยสิ ยังไงดี อู้อะไรกันครับเนี่ย ยังไงครับฮะ มาตรงนี้แล้วกันตัวสีแดง โอเค ยังไงดี สีแดงยังไงครับสีขาวนี่เน่ โอเค ได้อะไรอ๋อนี่ไงได้มาแล้ว วันนี้ save แล้วคุยกับนิสนิดนึงนิส ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่าง แล้วเราจะออกไปจากที่นี่อย่างไรกันถ้าเกิดว่านายเนี่ยไม่มีร่างกายออกไปด้วยนะว่ะเพราะตัวนิสเนี่ยเป็นวิญญาณมันต้องมีร่างกายออกไปด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ฉันกำลังกังวลอยู่ซึ่งกังวลมาเป็นระยะเวลานานแล้วล่ะแต่ฉันก็มีทฤษฎีของฉันอยู่แต่ฉันยังไม่ได้ทดสอบทฤษฎีของฉันเลยด้วยซ้ำ ฉันคิดว่าพวกเราอาจจะต้องใช้ตัวภาชนะอะไรบางอย่างหรือว่าตัวแทนที่แบบเป็นร่างกายอย่างเงี้ยเชื่อมโยงกับตัวจิตวิญญาณของฉันให้ได้โอ้นั่นก็เป็นข่าวดี อยู่แล้วนี่แล้วว่าแต่สิ่งที่เรากำลังตามหามันหน้าตาเป็นไงเหรอ เป็นเหมือนกับ ตัวตุ๊กตาเป็นเวทมนต์รูนที่สามารถรวบรวมพลังมากเพียงพอที่สามารถผนึกเข้าไปด้วยกันได้แต่ฉันก็ยังไม่มีไอเดียเกี่ยวกับข้อมูลที่พูดถึงนะว่าแบบถ้าหาแบบตัวหุ่นตุ๊กตาตัวเวทมนต์รูนอะไรเนี่ยจะทำไงต่อได้แน่นอนว่าเจ้าคนขอทานเนี่ยเขาบอกเราว่า เขาจะมาหาเราแล้วก็ให้คำตอบเราบางอย่างด้วยดูเหมือนว่าเขาจะรู้เกี่ยวกับสถานที่ค่อนข้างมากมายด้วยนะ และฉันก็สัมผัสได้ว่าเขากำลังช่วยเหลือเราในวิถีทางของตัวเขาเองในขณะเดียวกันเร่งมือกันเถอะตอนนี้เป็นการค่อนข้างยากมากเลยนะว่าแบบประตูเนี้ยมันจะเปิดอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ แสดงว่าตอนนี้เราต้องหาตัวแบบ เหมือนตุ๊กตาที่ทำให้วิญญาณตัวเนี้ยเข้าไปสิงได้แต่ถามว่ามันทำอย่างไรนั้นน่ะ คิดว่าคนขอทานน่าจะรู้ปะ น่าจะรู้อ่ะ แต่ตอนนี้ เราเฮ้ยนี่เน่อย่านะอย่าเชียว เอ้ย ตอนนี้เรากำจัดเจ้าตัวป่วนไปแล้ว จากนั้น ตรงนี้เอาละนะขึ้นไปตรงนี้โอเคนี่เนี่ยเจอมังกรจากนั้น อุ๊ยอุ๊ยโหมีตัวสีแดงอยู่ เกือบไปเกือบไปเพราะว่าพลังมันเนี่ย เนียนกับฉากมากเลย ยังไงครับ ตรงนี้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้ เฮ้ย พูดไปเล่นน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาล่ะมาตรงนี้ ยังไงต่อ โอ้โห อุ้ยโอ้โห มาต่ออุ้ย ฮะเราลงมาตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเคอุ้ยโหมังกรมาเหรอ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม อย่าบอกนะมาให้หาคริสตัลหรือเปล่าเนี่ย ลงมาด้านล่าง ยังไงดี โอ้ ดูเหมือนว่า จะไม่มีวี่แววอะไรบางอย่างเลย ไหนเราขอขึ้นไปก่อนละกัน เฮ้ยอุ้ย โอเค มาแล้ว ตัวไหนอุ้ย อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยย่า ตายแล้ว ยังไงดีอ่ะฮะ เอาละโอเค ไปตรงนี้ดูดซับพลังงาน มีดวงตาอุ๊ยจะยิงเหรอ อุ้ยนั่นไงดวงตามันยิงจริงด้วย โอเคเข้ามาแล้ว ตรงนี้ มีอะไรไหมอู้ โอเค โอ้โอ เอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่พักนะเฟนิส นั่นเองก็มีข่าวที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนแล้วก็สำคัญสำหรับพวกเจ้าด้วยตกลงว่าเจ้าเป็นอะไร แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเฟเจ้าบอกว่ามีรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมอันต้องห้ามงั้นเหรอ เจ้ายังติดหนี้คำถามของพวกเราอยู่นะเจ้ายังไม่ตอบข้าเลยเฮ้ยอดทนไว้ก่อนช่วงเวลานี้เราจะได้พูดคุยกันอาจจะต้องใช้เวลาในการ คุยกันนิดนึงแน่นอนว่าโครงสร้างพวกนี้เนี่ยได้แตกกระจายลงไปยังในอาบิส และมันเคยถูกสร้างโดยผู้คนของพวกเรา คนที่ถูกเรียกว่าเป็นชาวโนคอนนั่นเอง แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเวทมนต์ลึกลับในอาบิสนี้ได้ และพวกเราเนี่ยได้ใช้พลังงานพวกนี้ที่อยู่ในอาบิสเนี่ยได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีพลังอำนาจมหาศาลจนกระทั่งเราใช้มันมากจนเกินไปมันถึง limit ของมัน และในปัจจุบันนั้น ตัวของเราโนครอนเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกต่อไปหายไปนานมาก ส่วนคนที่รอดชีวิตจากตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วก็ใช้พลังงานพวกนั้นอย่างหนักหน่วงโชคไม่ดีเพราะเขาเนี่ยก็ได้ถูกครอบงำโดยพลังงานแห่งอำนาจมืดนั้นไปเรียบร้อย และพวกเขา ก็ปลีกวิเวก เมื่อไรซึ่งพลังงานเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไป เขาได้กลายเป็นซากศพที่ถูกขังเอาไว้ในที่นี่และสุดท้าย เขาก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มืดมนและก็บิดเบี้ยวกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฉันเป็นคนเดียวของโนคอนที่ยังหลงเหลืออยู่เท่าที่ฉันรู้นะ อ๋อ นั้นแสดงว่าสิ่งที่พวกเราผ่านมานั่นคือพวกเขาใช่หรือเปล่ามิสเตอร์ เรียกว่ามิสเตอร์คนขอทานนะคุณขอทานใช่แล้ว พวกเขาทั้งนั้นเลยเฟร และหลังจากนั้น ฉันเองก็ได้สูญเสียพี่น้องพวกเขาก็ได้จากไปเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่ได้ประเมินและไม่ได้ระวังผลกระทบในระยะยาวที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้พลังงานนั้น และเท่าที่ฉันเดาได้แล้วก็ปฏิกิริยาที่หลอมรวมกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเวทมนต์ลึกลับอะไรบางอย่างของไอบิสเกิดขึ้นได้ และแน่นอนว่าการศึกษาสิ่งพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน และฉันก็ได้พบอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันในการแลกเปลี่ยนนั้นแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยสามารถซึมซับพลังงานที่เหลือได้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเองเนี่ยก็มีสายเลือดของโนครอนอยู่ในตัวของเจ้าด้วยนะเฟ และนั่นแหละมันทำให้ข้าได้คำตอบอะไรบางอย่าง เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ย ถ้าเจ้าอยากจะศึกษาอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้วก็เจ้าสามารถอยู่ในบ้านของข้าและศึกษาได้ และ ครั้งต่อไปเรียกข้าว่าเป็นซีฟอสการเพราะข้ามีชื่ออย่างนั้น คุณหมายถึงอะไรเหรอซีฟอส เดี๋ยวก่อนนะเฟยมีสายเลือดของโนครอนเหรอ เป็นไปได้อย่างไรกันที่ฉันมีสายเลือดของโนครอน ถ้าที่ฉันจำได้เนี่ยฉันว่าฉันเป็นผู้รับใช้ของจักรวรรดิของเซเลสเทียมาตลอดนะจนกระทั่งฉันได้เจอกับคุณนี่แหละ ฉันไม่รู้จักพ่อแม่ของฉัน ไม่มีใครสามารถเปิดเผยต้นกำเนิดที่แท้จริงของฉันได้ และฉันอยู่ที่นี่กับนายกับเธอนะเฟรและตกลงฉันเป็นใครกันแน่ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะรับมือยากนิดนึงนะ แต่ฉันเองก็ยังไม่สามารถหาเครื่องมือพิสูจน์ได้หรอกว่าแบบเจ้าเป็นใครแต่น้อยข้าเองเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่จะช่วยเหลือเจ้าเนี่ยไปยังประตูมิติได้นะและเข้าใจเรื่องราวอย่างนั้นได้ด้วยเหมือนกันเอาล่ะอยากดูอะไรก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย โอ้โอ แต่อย่างน้อยมีอะไรบางอย่างที่เจ้าสนใจอ่ะลองดูก่อนละกัน ไหนเปิดดูซิก็คือเป็นของทั่วไปอะแหละ ทีนี้ ด้านขวา ตอนนี้เธอรู้สึกไงบ้างเฟย์ว่าเราต้องออกไปจากที่นี่นิส ฉันต้องการรู้ให้ได้ว่าฉันเป็นใคร แล้วมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนจากตัวฉันแต่แล้วก็ตามนะ มันอาจไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญหรอกที่เจ้าเองเนี่ยถูกเลือกแล้วก็ถูกทิ้งลงมาอย่างที่อบิสนะเพราะเราต้องตามหาความจริงเราสามารถเชื่อใจกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ขอบคุณมากเลยนิส และอีกหนึ่งสิ่งนะนิส ถ้าเกิดจะหนีไปจากการควบคุมของอบิสแล้วก็เจ้าจะต้องหาเกราะป้องกันที่ป้องกันจากตัวอันตรายนั้น แต่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่เจ้าเองก็จะรู้แหละว่าจะหาจะได้อย่างที่ไหนฉันก็พอจะรู้แหละเนาะ บางทีฉันเองก็ไม่กล้า ที่จะทำอะไรแบบนี้หรอกนะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่อันตรายแต่ด้วยจากการวิจัยเองเนี่ยฉันก็เองก็ยังไม่หา หนทางที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้วิธีการที่ฉันจะหนีออกไปได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่งานวิจัยของฉันแล้วล่ะ แต่ฉันเชื่อใจได้ ว่าตัวของคุณเองเนี่ยสามารถเชื่อใจในสิ่งนั้นคือถ้าเกิดฉันเชื่อใจคุณเชื่อใจในคำพูดของคุณเนี่ยผมก็สามารถเชื่อใจในการ ที่คุณเนี่ยจะบอกการวิเคราะห์ต่อไปได้เฮ้ยพูดอะไรงงเนี่ยคือพูดง่ายๆนะ คือเชื่อใจคนขอทานเนี่ยแหละว่าแบบเฮ้ยพูดอะไรมาก็เชื่อใจได้หมดอะไรเนาะอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราด้านล่างนี้มันมีอะไรป่ะ ไหนดูซิโอ้โอ โอเคยิงไปก่อนละกัน นี่แน่อ๋อมันมีวิญญาณอยู่ตรงนี้นี่ไงแล้วก็ขออนุญาตนำมานิดนึงนี่ได้ทั้งหมด5อันละปะขึ้นไปด้านบนดีกว่าเราก็ออกมาด้านนอกนี้นิดนึงแสดงว่าเนี่ยเป็นที่พักของซิฟอสนั่นเองซิฟอสเป็นน่าจะคนสุดท้ายแล้วมั้งที่เหลืออยู่ในตระกูลของเนคอนเอาละเราก็ปีนมาตรงนี้ก่อน มังกร ไม่ให้จับได้หรอกนะจากนั้นมาตรงนี้นิดนึงโอเคเดี๋ยวเราจะ save แล้วก็พักผ่อนกันตรงนี้ก่อนละกันเนาะว่าแบบใน part หน้าเราจะเจออะไรที่น่ากลัวเพิ่มเติมหรือเปล่าไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ